สักห้าจุดเทวดาคุ้มครองนะครับ เป็นสายมอญรามัญนะครับ สักด้วยยาชาติแดงนะครับ
แห้งแห้งไปเลย
มันเป็นชาติแดงใช่ไหม
ชัดชัด
ชาติแดงผสมว่านมวลสารเหรอ
ว่านมวลสารสั่งส่งลงไป
ห้าจุดอะไรอะปู่ สักห้าจุด
ห้าจุดห้าจุดห้าจุดเทวดาคุ้มครองคน
ของมอญเหรอเทวดาคุ้มครองคน
อ่า
ต้องใช้ยาสักแดงอะนะ
ยาสักแดง สักน้ำมันอย่างเดียวก็ได้แต่ว่ายาถ้าน้ำมันอย่างเดียวก็ยามันไม่อยู่
อ๋อ
ต้องใส่แดงๆหน่อยมันจะมันจะเหนียวอ่ะ
ครับ ครับ
คุมคุมยา
ครับ
คุมหน่อยคุมหน่อย
สัก จุดแรกนะครับ จะสักที่ตรงศีรษะด้านบนนะครับ ตรงบนหน้าผากนะครับ จุดที่สองจะสักด้านข้างนะครับ ข้างศีรษะด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ด้านซ้ายก่อนครับ แล้วก็มาด้านขวาครับ จุดที่สี่จะเป็นตรงหน้าอกนะครับ จุดที่ห้าจะเป็นตรงลิ้นของเรานะครับ เทวดารักษาครับ เมื่อสักครบห้าจุดท่านจะปลุกเสกเชิญเทวดามารักษาทั้งห้าจุดนะครับตามความเชื่อครับ
เนกรสมนยมกรเมยเยตองภุกรสตเมวิจเตกรสตเมวิจเยกรปุจมังเมเมเมอุมาสิริเชโรปดเมวันเจ้าเตติเวตเปตาทิเจ้ารตเมเพยจงจิเมสนโทกระโยเพตเชยตเปตพรหมนาอัตโตเปมาโรโตอิปุโตตเปรองพุทโธสเปติเตธรรมเมพุทธญโนยาสัมพุทโธพุทโธเนี่ยบางห้องปัจจุบันมวติทองรักษาทุกสังฆา
สาธุสาธุสาธุ
แต่จบ